เม้าท์มอยหัวหิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหัวหินค่ะทางช่อง
ค่ะ เมาส์มอยหัวหินค่ะ
22 GTV ของเรานั่นเองนะคะกับเฟิร์นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แอมค่ะ
เป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะคะที่เราจะนำข่าวสารสาระดีๆมากมายค่ะที่จะมามอบให้กับทุกท่านนะคะได้รับชมรับฟังกันนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารกิจกรรมต่างๆการอัปเดตนะคะว่าที่ไหนก็ทำอะไรกันนะคะตั้งแต่
อ่า ค่ะ อย่าช้าพี่อย่าช้าไปเข้าเลยดีกว่า
เพชรบุรีลงมา เอาเหรอก็จะบอกว่าจริงๆแล้วข่าวเรานะคะตั้งแต่เพชรบุรีถึงประจวบกันเลยทีเดียวนะคะ
<laughs> พอแล้วเดี๋ยวยาว
มากมายเลยทีเดียวอ่ะมาถึงอย่างแรกเลยทุกคนรอนะคะน้องแอมรีบเนี่ยอยากฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องการทำนายทายทักดวงวันนี้นี่เองนะคะวันนี้เราเริ่มกันที่ราศีเมษค่ะผู้ที่เกิด
อ่า ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ
13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะการงานนะคะไปจนถึงกันยาปีหน้านะคะระวังตกงานแบบเฉียบพลันช่วงนี้รู้สึกไม่ดีอย่าเพิ่งลาออกน้อยใจเจ้านายไม่ใช่เอะอะฉันจะออกฉันจะออก
อ่า ค่ะ
พลาดแล้วถ้าออกนี่คือตกงานยาวเลยนะตอนนี้
ตกเลย
นะคะลงทุนทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จนะคะช่วงนี้
ประคองไว้ก่อน
ประคองไว้ก่อนใครทำอะไรอยู่ประคองไว้ก่อนนะคะพ้นกันยาปีหน้าไปก่อนนะคะอ่ะส่วน
ค่ะ เหมือนแป๊บเดียวเนาะ
<laughs> นานมาก
<laughs> อ่า
นะคะส่วนการเงินค่ะก็คือคล่องตัวตลอดปีนะคะถ้าเรายังประคองไม่ได้นะยังคล่องตัวอยู่นะคะอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าหุนหันพลันแล่นนะเนาะประมาณนี้นะคะพิสูจน์ได้ว่าด้วยนะคะช่วงนี้นะคะใครที่รักเราจริงนะช่วงนี้นะคะก็พิสูจน์กันไปเลยนะคะเนื่องจากในปี
ค่ะ ค่ะ
2559 ค่ะถือเป็นปีวิปโยคนะคะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะก็ปีที่แล้วเป็นของราศีกัน
อ่า อืม
นะคะให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะเพราะอาจมีการผ่าตัดครั้งยิ่งใหญ่รวมไปถึงอุบัติเหตุนะคะจากการเดินทางนั่นเองระวังด้วยส่วนความรักนะคะคนโสดนะคะก็จะได้เจอใครบางคนค่ะแล้วก็ให้รอไปประมาณ2ปี
อืมค่ะ
ถ้า2ปีนี้คนนี้ยังอยู่แต่งค่ะ
แต่งเลยนะคะอย่ารอช้า
งานนี้แต่งค่ะ
มาถึงของแอมมั่งค่ะ ราศีพฤษภค่ะ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน เขาบอกด้านการงานนะคะ จะอยู่ในสภาวะพลิกฟื้นนั่นเองนะคะ จะดีขึ้นค่ะ ด้านการค้ากิจการต่างๆนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ จะขยับขยายค่ะ ส่วนด้านการเงินค่ะ ไม่มีเรื่องร้ายมาเบียดเบียนค่ะ สภาพการเงินจะคล่องกว่าที่ผ่านมา ส่วนความรักนะคะ เขาบอกว่าจะมีเกณฑ์พลัดพรากจากลา ปัญหาในเรื่องครอบครัวและความรักค่ะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ เขาบอกว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในชีวิต ทำให้อกหักผิดหวังเสียใจ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นพวกหน้าแก่ค่ะพี่
อุ้ยแต่ละ
<laughs> น่ากลัวพวกนี้ต้องระวังเอาไว้นะคะ
ยังไงก็เขาบอกว่าวิธีแก้นะคะเขาบอกว่าให้ทำบุญอะไรก็ตามที่เป็นคู่เทียนคู่อะไรอย่างนี้นะคะถวายแบบทำบุญใส่บาตรก็2ชุดอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ ค่ะ
ดอกไม้2ช่อ นะคะทำอะไรทุกอย่างให้เป็นเลขคู่กับอีกเรื่องนึงค่ะถวายพระเป็นคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม จะดีมากเลยใช่ไหม อืมอืม
กับอีกเรื่องนึงนะคะคือก็ให้กรวดน้ำทุกวันเช้ามาตื่นมากรวดเลยค่ะกรวดแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะให้ใต้ต้นไม้นะคะแล้วก็ให้น้ำกับพระแม่ธรณีเป็นพยานนั่นเองอันนี้แนะนำแล้วกันนะคะก็จะหนักก็จะเป็นเบาอันนี้เป็นความเชื่อของชาวพุทธเรานั่นเอง
อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ
นะคะมาถึงราศีเมถุนค่ะผู้ที่เกิด14มิถุนายนถึง14กรกฎาคมการเงินการงานในช่วงนี้นะคะเป็นดาวโคจรถอยหลังค่ะช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นดวงเดียวกับคู่ครองด้วยเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาหมดเลยนะคะยังไงให้อดทนหน่อยแล้วกันนะคะมีความรับผิดชอบสักนิดนึงค่ะส่วนถ้าเกิดว่ามีหุ้นส่วนช่วงนี้อาจจะแตกคอกันให้ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะอย่าลาออกจากงานนะคะเพราะเขาบอกแล้วว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ลาออกอันนี้เรามาเตือน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือถ้าตอนนี้คุณคิดที่จะลาออกแล้วไปทำธุรกิจไม่รอด
อืม ค่ะ
ถึงต่อให้ทำกับคนรักก็ไม่รอดค่ะเผลอๆจะเลิกกัน
อืม
ด้วยสาเหตุที่ว่าเราออกมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองมีอะไรประคองไปก่อนนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีการขยับขยายบ้างสักเล็กน้อยแต่ว่าเป็นของที่เราทำเอาไว้แล้วนะสมมติเราอาจจะมีเงินเก็บต้องการจะขยับขยายในช่วงนี้
ค่ะ อือฮึ
นะคะก็ อาจจะขยับขยายได้นะคะในการซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดิน
อือฮึ ค่ะ
นะคะอะไรที่มีความเป็นไปได้ทำเลยค่ะแต่อะไรที่มันดูเป็นไปได้ยากตอนนี้หยุดพักสต็อปไว้ก่อนนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะส่วนความรักนะคะโสดก็โสดต่อไป
พักไว้ก่อนอ่ะ อืมก็ดีก็ดี
เพราะหากพลาดแล้วจะมีปัญหาแน่นอนนะคะ
อ่า
มีครอบครัวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็หยุดนะหยุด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 นิสัยเดิมๆนะคะประมาณเดือนมกราคมไปจนถึงเมษาค่ะจะมีเขาเรียกว่าถูกคนรักกดดันอะ ไม่ได้แต่งงานก็จะแต่งอะ
จิกใช้แล้วเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยมีงานอะไรก็
แต่งเข้ามาแล้วจิกใช้อะไรอย่างงี้เปล่า
อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่คือจะถูกกดดันจากหลายๆเรื่องนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงเดือนเมษาไปจนถึงกันยาค่ะจะมีเรื่องทะเลาะขัดแย้งถึงเลิกรากันเลยดวงนะคะก็คือดวงคือการทำนายทายทักนั่นเองมาบอกล่วงหน้าให้ได้ทราบแล้วก็บอกให้เห็นว่าเอ้ยที่ผ่านมามันเป็นยังไง
<laughs> ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
ต้องเอาเหตุและผลเข้ามาหักล้างกันนะคะบอกเพื่อเป็นแนวทางให้
ค่ะ ไม่ได้เชื่อหมดนะ
ป้องกันใช่แล้วนะคะแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาถึงกิจกรรมหัวหินกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะได้มีการจัดแถลงข่าว Amazing Thailand Grand Sale ค่ะ 2016 นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบของเราค่ะได้เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าวโครงการ Amazing Thailand Grand Sale นะคะโดยมีนายอำเภอหัวหินของเรานะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินแล้วก็หลายๆหน่วยงานเลยนะคะได้เข้าร่วมแถลงข่าวนะคะพร้อมโชว์มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินฟอร์ดนั่นเองค่ะได้ไปดูในที่ Market Village นั่นเอง
โอ้พี่ฟอร์ด กรี๊ดมากเลยตอนอยู่ป .6 กรี๊ดมาก
คือคนเต็มมากแล้วตอนนี้คะ
โอ้ย ก็ยังกรี๊ดอยู่
<laughs> ไม่ไหวจะกรี๊ด
หยุดตรงนี้ที่เธอเสียงพี่ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
อ๋อ ก็เขาคนเดินจะเขาเสียงไปไหนล่ะ
โหกรี๊ดมากเลยตอนนั้นเพลงนี้ดังมากแล้วแบบว่าเขามาโรงเรียนฝั่งตรงข้ามเราอยู่โรงเรียนประถมตรงนั้นเป็นโรงเรียนมัธยมแอบดูจากกล้องอีกโอ้ยแบบ
อืม คือรถกรี๊ดจากฝั่งนี้ไปทางนู้นโอ้ตายละ
มีอุ้ยฟอร์ดคือตอนนั้นในความรู้สึกของเราเนาะดาราเป็นอะไรที่จับต้องยาก
ใช่ใช่ใช่
นะคะการที่เขามาทัวร์มินิคอนเสิร์ตตามโรงเรียนใหญ่ๆตามต่างจังหวัด
อืม
เราจะรู้สึกแบบเหมือนได้อีกนิดนึงจะถึงเขาละ
จะถึงเขาแล้วอ่า
อะไรอย่างนี้มีความฝันเล็กๆอะไรประมาณนั้นนะคะดีค่ะดีค่ะคุณฟอร์ดก็ได้มาร่วมงานนั่นเองนะคะเอามาถึงกิจกรรมหัวหินของพี่กันบ้างนะคะเมื่อวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเป็นงานเกี่ยวกับอบรมเพื่อการอนุรักษ์พลังงานนั่นเอง
อ่าค่ะอ่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ยังไงคะ
นะคะโดยมีผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองหัวหินค่ะ
ค่ะ
เป็นประธานนะคะการอบรมโครงงานอนุรักษ์พลังงานนะคะเป็นกิจกรรมที่อบรมเพื่อให้เขาเรียกว่าให้สถานศึกษา
และมีจิตสำนึกในการที่จะอนุรักษ์พลังงาน
ใช่แล้วก็มีทักษะในการลด
อืม ค่ะ
การใช้พลังงานแล้วก็ลดการ เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า
นั่นเองนะคะก็คือสามารถนำไปเริ่มต้นได้จากในสถานศึกษาไง
ค่ะ อืมง่ายๆก่อน
พอเริ่มปลูกฝังจากในสถานศึกษาทำให้มีจิตสำนึกร่วมกันมีจิตสาธารณะร่วมกันนะคะมีความรู้จักร่วมมือซึ่งกันและกันในสถานศึกษาแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวของเด็กๆเขาได้นะคะโดยในงานนี้นะคะก็ได้จัดขึ้นที่ณห้องประชุมนเรศดำริชั้น
ค่ะ อือฮึ อืม
3 ค่ะเทศบาลเมืองหัวหินค่ะโดยมีครูคณะบุคลากรการศึกษาจากสถานศึกษาในสังกัดนะคะของเทศบาลเมืองหัวหินทั้งหมดนะคะรวมไปถึงนะคะวิศวกรระดับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
9 กองสร้างทัศนคติการไฟฟ้าการผลิตแห่งประเทศไทยนะคะและเจ้าหน้าที่ค่ะเป็นวิทยากรนะคะให้ความรู้และมีนายชัยยุทธนะคะผอ.สถานศึกษาค่ะของโรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่าค่ะแล้วก็ดร.บุญทวีนะคะผอ.สถานศึกษาของโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินค่ะ
ค่ะ
เข้าร่วมแล้วก็นำคณะครูนักเรียนบุคลากรสถานศึกษานะคะเข้าอบรมในครั้งนี้ด้วยเป็นเรื่องที่ดีนะคะพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ ที่เราต้องตระหนักกันมากอ่ะ
แต่ถ้าสักแต่ว่าใช้แล้วไม่รู้จักประหยัดนะคะก็มันก็จะหมดไปได้ในสักวันนั่นเองนะคะ
ก็จะหมดไปได้ ใช่แล้ว
เราอาจจะกลับไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์อยู่ถ้ำก่อไฟกันเลย
<laughs> อ่าใช่แล้ว
ถ้าไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็ช่วยกันอนุรักษ์พลังงานด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงกันนะคะเรากลับมาในเบรกหน้าของรายการค่ะ
ค่ะ
เม้าท์มอยหัวหิน
มาแล้วมาแล้ว High Internet GTV Cable พบกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ส่งตรงถึงบ้านลูกค้า ราคาเริ่มต้น 590 บาท ความเร็วอินเทอร์เน็ต 15 เมกะไบต์ และแพ็กเกจคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม แค่จ่าย 790 บาท ได้ทั้งความเร็วเน็ต 15 เมกะไบต์ และรายการช่องทีวีเกือบ 200 ช่อง ช้าไม่ได้แล้ว นอกจากนี้ยังมีค่าบริการราย 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน และ 12 เดือน ฟรีๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะ จากกระแสผู้ใช้จริงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เน็ตแรง ความเร็วคงที่สม่ำเสมอ และวันนี้สำหรับสมาชิกเคเบิลติดตั้งเน็ตวันนี้ลด 100 บาททันที ประหยัดไปปีละ 1,200 บาทเลยนะ แค่นี้ยังไม่พอยังมีฟรีค่าบริการ ค่าแรงติดตั้ง ค่า mini node ค่าแรกเข้า และ ONU Wi-Fi ฟรีแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจาก GTV Cable หัวหินเท่านั้น
เม้าท์มอยหัวหิน
ค่ะก็มาถึงกิจกรรมบันเทิงใจกันบ้างดีกว่าค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ
30 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะได้มีเตรียมจัดกิจกรรมปั่นจักรยานนั่นเองโครงการปั่นอีกแล้วนะคะ
ปัน โช
ใช่แล้วค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินของเราค่ะได้เป็นประธานการเปิดประชุมโครงการปั่นจักรยาน
ใช่แล้ว
65 ปีฟ้าขาวสัมพันธ์เนื่องในโอกาสครบรอบ 65 ปีโรงเรียนหัวหินนั่นเองนะคะ
ว้าว
โดยมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดการปั่นจักรยานที่โรงเรียนหัวหินค่ะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบของเรานะคะในวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคมค่ะเวลา 7 นาฬิกานะคะระยะทาง 50 กิโลเมตรค่ะไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย
ค่ะ บันเทิงเริงใจแน่นอนนะคะงานนี้นะคะในเดือนหน้านั่นเองนะคะก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันเข้าไว้นะคะรับรองว่าบันเทิงแน่นอนในการปั่นจักรยาน
ปั่นกันจนแข้งโตเลยทีเดียว <laughs> ใช่แล้วค่ะ มันจะไม่ใช่รายการนี้รายการเดียวเพราะว่าเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนวันแห่งของแม่นั่นเอง
โอ้ยใช่นะคะเป็นโอกาสดีๆนะคะปั่นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเฉลิมพระเกียรติให้แก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานั่นเองนะคะมาถึงกิจกรรมหัวหินขอโทษค่ะบันเทิงใจของพี่กันบ้างนะคะกิจกรรมเราพูดไปแล้วกิจกรรมเยอะจัดอะไรอย่างงี้
ก็จะต้องปั่นแน่นอนใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ จะย้อนอีกแล้ว <laughs> ค่ะ
มาถึงบันเทิงใจของเรากันบ้างของพี่นะคะก็จะเป็นงานแห่เทียนใกล้แล้วเรามีวันสำคัญทางศาสนาของเรานั่นเองนะคะในเดือนนี้นั่นเองนะคะประชุมจัดงานแห่เทียนค่ะนี่เขาประชุมกันนะคะเพื่อเตรียมงานนะคะโดยเมื่อวันที่30มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อ่ะ
ท่านนายกเทศมนตรีนะคะเมืองหัวหินของเรานะคะเป็นประธานในการประชุมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเห็นใช่ไหมมันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
มากค่ะ
ในทุกๆปีนะคะเพราะว่าอะไรเราเป็นเมืองท่องเที่ยว
ใช่แล้ว อืม
นักท่องเที่ยวต้องมาดูแน่นอน
อย่าน้อยหน้าอย่าน้อยหน้าใคร
ใช่แล้วค่ะณห้องประชุมนเรศดำรินั่นเองนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่นะคะจากสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินค่ะเจ้าหน้าที่จากกองวิชาการนะคะหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลหัวหน้างานสันทนาการกองการศึกษาและตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็ชุมชนในเขตเทศบาลค่ะตัวแทนนั่นเองตัวแทนชุมชนนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนคณะครูอาจารย์นะคะตำรวจท่องเที่ยวสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินกลุ่มสตรีแม่บ้านเทศบาลเมืองหัวหินค่ะ
ค่ะ อืม ก็คือหลายๆหน่วยงานเลยทีเดียว
ทั้งหมดเลยเพราะงานมันใหญ่มากจริงๆนะคะเข้าร่วมประชุมค่ะเพื่อชี้แจงรายละเอียดนะคะการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาค่ะประจำปี
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
2559 นั่นเองนะคะซึ่งจะจัดในวันที่ 14-15 กรกฎาคมนี้
อืมจะถึงแล้วค่ะ
นะคะณสวนสาธารณะโผนกิ่งเพชรค่ะโดยในวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2559 จะมีพิธีหล่อเทียนพรรษาการแสดงของนักเรียนในสังกัดนะคะการเสวนาธรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะโดยพิธีถวายเทียนพรรษานะคะในวันที่
ค่ะ ค่ะ
15 กรกฎาคมนะคะจะมีการปล่อยขบวนแห่พรรษาแห่เทียนพรรษาทั้งหมดนะคะจากสวนสาธารณะโผนกิ่งเพชรเหมือนเป็นเขาเรียกว่าแลนด์มาร์คเลยเนาะ
ค่ะ อืมอืมอ่ะ
นะคะโดยไปตามถนนดำเนินเกษมเลี้ยวขวาไปสู่ถนนสะสงถึงมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานค่ะแล้วเลี้ยวขวาไปตามถนนชมศิลป์
ค่ะ กำลังนึกทางอยู่แล้วเนี่ย
นะคะ จนถึงสี่แยกสมาคมชาวประมงค่ะและเลี้ยวขวาไปตามถนนแนบเคหะค่ะจนถึงวัดหัวหินนะคะแล้วแต่ละหน่วยงานนะคะที่เข้าร่วมขบวนนะคะก็จะนำเทียนพรรษาเนี่ยที่ตัวเองนำมาในการเดินขบวนในการอวดกันเนี่ย
<laughs> อ่ะ ค่ะ เลี้ยวตามอยู่ <laughs> อ่า ค่ะ อืม
ในการโชว์ในครั้งนี้นะคะก็จะนำไปถวายตามวัดต่างๆค่ะโอ้ยไม่ต้องห่วงนะแกะสลักกัน
ไปถวายเลยใช่ไหมคะ วางแผนหรือยังว่าจะไปไหนเนี่ย
อุ้ยพี่รอยืนดูเลยถ่ายรูปชอบ
อ๋อ คือไม่ไปไหนจะเป็นรอยืนดูอย่างเดียว
ไปรอยืนดูอย่างเดียวนะโอ้ไปสิท่านต้องไปเวียนเทียนไปทำบุญนะพี่ไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะคะงานบุญอะไรอย่างนี้นะคะชอบค่ะชอบ
อ่าใช่แล้วค่ะ ใช่งานบงงานบุญงานบวชนี่มันบอกแกได้เลย
บอกได้เลยค่ะอ๋อลำหน้าดู
เห็นอย่างนี้นี่นุ่งขาวห่มขาวแล้วเนี่ย
ค่ะว่างๆก็ลำหน้านาคบ้างอะไรอย่างนี้
อ่าอุยตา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 ยรับจ้างใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
งานเสริม อ่า
โอเคนะคะบันเทิงหนุกหนานกันไปแล้วในสตูนะคะฟังเราเล่าให้ฟังละ
ค่ะ
ทีนี้ไปข้างนอกดีกว่าเราจะได้ไปพบเจอนะคะสาวสวยอีกท่านนึงค่ะของรายการเรานั่นเองนะคะกับน้องเบลคนสวยค่ะวันนี้น้องเบลจะพาไปไหนไปทำอะไรบ้านใคร
ค่ะ
หรือบ้านนั้นเขาอาจจะขายอะไรเราจะได้ไปกิน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออนี่สองเด้งเลย
นะคะไปเยี่ยมสมาชิกของเรานั่นเองนะคะกับ
ค่ะ
Mouse Moy Happy Surprise ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงเมาส์มอย Happy Surprise นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเบลก็อยู่กันที่นะคะชุมชนบ่อนไก่นั่นเองนะคะก็จะมาตามหาผู้โชคดีเช่นเคยนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกจี้อาตึงเคเบิลทีวีของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าผู้โชคดีในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นใครนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะก่อนอื่นนะคะ อยู่หน้าร้านเสื้อผ้าแล้วนะคะ ขอแวะเข้าไปดูแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะนะคะ ตอนนี้ค่ะเบลก็อยู่กับผู้โชคดีของเราแล้วนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เมื่อกี้มาเดินเล่นอยู่ดีๆนะคะ แล้วก็มาเจอเจ้าของร้าน แล้วก็เป็นสมาชิกเจียตึกเคเบิลทีวีของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ ว่าชื่ออะไรคะ
ฉันชื่อนางสุรีโสภาค่ะ
ชื่อสุรีโสภานะคะคุณป้า
ค่ะ สุรีนามสกุลโสภา
ค่ะ เรียกเดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าคุณป้าสุรีละกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วคุณป้าสุรีเนี่ยเป็นสมาชิกของเรามานานหรือยังคะ
10 กว่าปีได้แล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าป้าเนี่ยชอบดูช่องไหนรายการไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
22ค่ะ
นี่สองนะคะก็คือข่าวท้องถิ่นของเรานั่นเอง
ค่ะท้องถิ่นค่ะ
ใช่แล้วนะคะ คุณป้าก็นะเป็นคนหัวหินอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูติดตามข่าวสารบ้านเมืองของเราแน่นอนอยู่แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวหนูจะให้คุณป้าบอกผู้ชมทางบ้านค่ะว่าทำไมถึงเลือกติดจี้อันตึงเคเบิลทีวีของเรา
ค่ะ เพราะว่ารายการข่าวท้องถิ่นแล้วรู้ทั่วไปอ่ะเขาออกข่าวให้เราดูอ่ะนะ
ค่ะ
เราได้รู้ข่าวสารไง
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่อยากจะตามทันข่าวสารบ้านเมืองของหัวหินนะคะ ก็ต้องอย่าลืมค่ะ รีบไปติดจี้อาตึงเคเบิลทีวีของเรากันเลย
ช่อง 22
นะที่สำคัญต้องดูช่อง22ด้วยนะคะแบบคุณป้าแบบนี้นะ
ค่ะ
แบบว่าเป็นแบบวัยรุ่นนะคะใสๆแล้วต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองต้องรู้ทันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องรู้ทันจ้ะ
ทุกอย่างนะบ้านเราเกิดอะไรที่ต้องรู้ไว้ก่อนเลย
ต้องรู้เลย
ค่ะนะคะ แล้วก็ วันนี้ค่ะหนูมีของรางวัลมามอบให้คุณป้านะคะแต่ว่าหนูจะต้องถามป้านิดนึงค่ะว่าคุณป้าทราบหรือเปล่าคะว่าสมาชิกรายปีของเราราคาเท่าไหร่
ค่ะ 2,500ต่อ1ปีค่ะ
นะคะโอ้โหตอบได้เป๊ะเวอร์ขนาดนี้นะคะก็รับของรางวัลจากเราไปเลยค่ะเก่งมากๆเลยนะคะรู้ได้ยังไง
ใจนะคะ
ค่ะนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเบลก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นนะคะภารกิจฟิชโชของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาของรางวัลมามอบให้กับผู้โชคดีของเราในสัปดาห์นี้แล้วนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าสุรีมากๆเลยนะคะแล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นมากกว่าการดูทีวีเพราะคุณคือครอบครัวเดียวกับเราเจียตึงเคเบิลทีวีบ๊ายบายและตอนนี้นะคะเบลแล้วก็คุณป้าค่ะต้องขอมอบหน้าที่นะคะส่งต่อให้กับสองพิธีกรสาวสวยในห้องส่งไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ
คงไม่มีผู้หญิงคนไหน อยากให้ผิวเปลี่ยนไปตามกาลเวลาใช่ไหมคะ มาหยุดเวลาผิวให้กลับมาเหมือนเด็กอีกครั้ง ด้วยวาลิต้าเอคอลลาเจนเปปไทด์ 1,000 มิลลิกรัม เทคโนโลยีเฉพาะทำให้ได้คอลลาเจนโครงสร้างโมเลกุลเล็ก ดูดซึมง่าย ผสมวิตามินซีและซิงค์ให้ผิวสว่างใสไกลสิว และผิวเรียบเนียน ฟ้ามั่นใจกล้าเผยผิวมีออร่า จะผ่านไปกี่ปี ผิวฟ้าก็ยังหยุดอยู่ที่เดิมค่ะ เรื่องผิวต้องยกให้วาลิต้าเอ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกเลย www.walitaa.com หรือโทร 0991944541 Line ID วาลิต้าเอ Official รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ
เม้าท์มอยหัวหิน
ค่ะก็มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ของแอมก็เป็นเกี่ยวกับการบันเทิงค่ะสิง
บันเทิงไหนบันเทิงไหน
<laughs> คอนเสิร์ต
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ สิงห์ใหญ่หัวใจสิงห์ค่ะ
ที่ไหน
เขาจัดขึ้นที่ณกองบิน 5 ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไกลไหม
บ้านพี่เองค่ะ
โอ้ยไกลไปหน่อยอ่ะ
โอ้ยไม่ไกลดอก
เออไม่ไกลไม่ไกลใช่ไหมนั่งรถประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะ
เออนั่งรถติดในกรุงเทพติดยิ่งกว่านี้อีก
ครึ่งชั่วโมงโอ้ ค่ะ การรวมตัวครั้งสำคัญนะที่ไม่เคยมีมาก่อนของคาราบาวอัศนีวสันต์ปูพงศิษฐ์นั่นเองนะคะเสาร์ที่ 16 กรกฎาคมนะคะ 2559 ค่ะณกองบิน 5 อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะบัตรราคาเริ่มต้นที่200หรือเปล่า
ใช่แล้ว
นะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมจากซุ้มมากมายด้วย
ใช่แล้วค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เนี่ยค่ะเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ 0988352693 0988352694 เบอร์สวยนะเนี่ย
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากเบอร์กลางได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
022424499 นะคะฟังไม่ทันดูจากข้างหน้า เราขึ้นให้แล้ววิ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ตุลุกอยู่นะคะผู้สนับสนุนมากมายกิจกรรม
เยอะแยะ
Pretty Pretty งานนี้มี Pretty สวยๆ
ตกลงจะไปดูคอนเสิร์ตหรือดูพริตตี้
พี่ไปดูพริตตี้ได้ไปดู
โอ้อะไรเนี่ย
พี่ปอมพี่โตรักเธอ เสมอไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ววิญญาณออกแล้ว
พี่ไปได้เรื่อยของพี่ละค่ะพี่เล่าอะไรฟังพี่ก็ไปตามนั้น
ค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องงานบุญกันบ้างอะค่ะ
ไม่ให้งานบุญต้อง
เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอเชิญร่วมอุปสมบทหมู่นะคะณวัดท่อเจริญธรรมตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง
ใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะ
ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะคะในวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคมค่ะพุทธศักราช 2559 นะคะวันดีขึ้น 12 ค่ำเดือน 8 ค่ะเวลา 19 นาฬิกานะคะเป็นการเทศสอนนาค
ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไร
เป็นการเทศสอนนาคนั่นเองนะคะส่วนวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 นะคะเป็นวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 8 ค่ะก็จะเป็นช่วงเวลา 14 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีอุปสมบท คนที่จะเข้าบวชก็คือต้องไปฟังเทศสอนนาคก่อนวันรุ่งขึ้นเข้าพิธีอุปสมบทเลยนะคะโดยมีพระวิทยาทิติวิโทนะคะรักษาการเจ้าอาวาสนะคะ ดูแลทั้งหมดสามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้
ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมนะคะ 16 ถึง 17 กรกฎาคมค่ะแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะถวาย
มีแบบจำกัดจำนวนไหมคะ
ไม่จำกัดค่ะไม่ได้บอกเลยค่ะรับหมดค่ะมาเท่าไหร่รับหมดนะคะโดยถวายเป็นพระราชกุศลค่ะให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและพระบรมพระราชินีของเรานั่นเองนะคะในการฉลองการเจริญพระชนมายุนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าน้องแอมก็นำทริปสุขภาพง่ายๆนะคะโดนๆมาฝากกัน
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรน่ารักน่ารักฟุ้งฟริ้ง ไปค่ะ
โอเคค่ะ
เม้าท์มอยหัวหิน
รู้จักร้านขายยาเจี้ยนตึงมันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะทุกครั้งที่ซื้อยาคุณแม่ก็จะพามาซื้อที่นี่ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอดเพราะที่นี่มียาแผนปัจจุบันครบครันเภสัชกรก็มีความรู้พนักงานก็เป็นกันเองมั่นใจได้อย่างนี้เวลามาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้านไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านขายยาแผนปัจจุบันที่คุณไว้วางใจจากรุ่นสู่รุ่นหน้าตลาดฉัตรชัยถนนเพชรเกษม ร้านขายยาจี้อันตึง
เม้าท์มอยหัวหิน
ค่ะก็มาถึงทริปสุขภาพกันบ้างนะคะเขาบอกว่าคนเราจะมีสุขภาพดีต้องประกอบด้วย5อ
ออยคะ
อใหญ่
เอาไม่ใช่ละ
อใหญ่ไม่ใช่ใช่ไหม
มีอะไรมั่ง
อันดับแรกค่ะออาหารนั่นเองนะคะที่เหมาะสมกับร่างกายเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองนะคะแล้วก็ทานให้ครบ5หมู่
ใช่ ถูกต้องค่ะ จ้ะ
2ค่ะอากาศบริสุทธิ์ ทำให้รู้สึกสดชื่นมีความสุข
จ้ะ
3ค่ะอารมณ์แจ่มใสเข้าไว้ร่าเริงขึ้นแบบอย่างเราสิ
ทำตัวรถค่ะ
ไม่ใช่แล้วนั้นน่ะอันนั้นเกินแล้ว
ยิ้มตลอดเวลาค่ะอ๋อไม่ใช่
ต่อมาค่ะ4อุจจาระไหนดูสิ
ต้องขับถ่ายเป็นเวลานะคะแล้วก็เป็นประจำทุกวันค่ะอย่าให้อุจจาระค้าง
ใช่แล้วค่ะคือสี่อุจจาระเนี่ยมันบอกโรคเราด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อมาค่ะออกกำลังกายอันนี้ถ้าจะยากหน่อย <laughs> สำหรับหนู
สำหรับแอมพี่ว่าสำหรับแอมนะคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
แอมมักจะชอบใช้คำว่าเดี๋ยว
ก็นั่นแหละก็แป๊บนึง
แล้วก็จะ อะไรอย่างนี้ไม่แอมงานเยอะอันนี้พี่ก็เข้าใจนะคะแต่แบ่งเวลาหน่อยสัก5
ก็มึง <laughs>
นาที10 นาทีบ้างอะไรบ้าง
พี่พอถึงเวลาที่หนูจะแบ่งเวลาให้หนูก็หลับไปแล้วอ่ะเชื่อไหมจริงๆ
เห็นพี่เห็นทำ headstand ได้อยู่นะคะ
ช่วงนั้นแหละค่ะแล้วก็เหนื่อยละ
ก็เหนื่อยแล้ว
พอแล้วค่ะจบ
ไม่ใช่ headstand เหนื่อยจริงอันนี้ยอมรับเลย
กว่าจะขึ้นได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่
แน่นอนนะคะก็เป็นพฤติกรรม 5 อนะคะในการที่ว่าเราจะรักษาสุขภาพได้อย่างง่ายๆเลยมันรอบตัวเราเราสามารถทำได้ทุกวันนะคะเมื่อกี้เขาบอกว่าอุจจาระต้องเป็นสีอะไรคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ อุจจาระ ต้องเป็นสีอะไรสีชมพูไหม <laughs> ก็เป็นสีเหลืองสีเขียวปกติธรรมดาเนี่ยคือมันแบบการ
อ๋อเป็นสีเหลืองเอาวันไหนทานผักเยอะก็อาจจะออกเขียวนิดนึงแต่ไม่ควรที่จะออกเป็นสีดำหรือสีที่มีห่อเลือดติดออกมานั้นไม่ดีแล้วลำไส้เราแย่แล้ว
บ่งบอก สีดำสีอะไรงั้น ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะคะก็ส่องอุจจาระตัวเองด้วยอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งหรือว่าอะไร
เคยมองไหม เคยมองไหม เคยมองอยู่จริงๆเคยว่าวันนี้เรากินนี้ไปแล้วมันออกมาเป็นสีอะไรจริงๆ
เคย มันออกไปตามนั้นไหม
ตามนั้นค่ะชาเขียวค่ะออกมาเป็นชาสีเขียวนะ <laughs> เอ๊ะนี่เราพูดเรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่า
เราพูดเรื่องอะไรเราแค่ต้องการบอกว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่การกินของเรานั่นเองนะคะการขับถ่ายนะคะเป็นเรื่องที่ดียังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะ เขาบอกอีกว่าถ้าอุจจาระจมคือไขมันเยอะถ้ามันอุจจาระลอยนี่คือจะดีค่ะคือเราไม่ได้ทานไขมันเยอะเกินไป
ใช่ค่ะแล้ววันนั้นไขมันเยอะก็จะไม่ดี
ก็จะจมลงปุ๋มลงไปเงี้ยค่ะพี่
ใครบอกว่าคนอ้วนจะต้องมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดเสมอไปคนผอมนี่แหละตัวดีเลยนะคะเพราะว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไงก็กินใหญ่เลยทีนี้
นั่นแหละค่ะ ตันเลยทีเนี้ย
เลยแน่นเลยทีนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
มาถึงของพี่กันบ้างอย่างนี้จะฝากเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่าวันนี้เราเอาอะไรมาฝากนะคะก็เป็นอาหารเสริมดีๆนะคะซึ่งเรา
ค่ะ ที่เราบอกกันทุกวิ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 
ใช่แล้วนะคะอยากจะให้ลองรับประทานกันนะคะอย่างเราลองแล้วจัดว่าดีจัดว่าเยี่ยมนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คงไม่มีผู้หญิงคนไหน อยากให้ผิวเปลี่ยนไปตามกาลเวลาใช่ไหมคะ มาหยุดเวลาผิวให้กลับมาเหมือนเด็กอีกครั้ง ด้วยวาลิต้าเอคอลลาเจนเปปไทด์ 1,000 มิลลิกรัม เทคโนโลยีเฉพาะทำให้ได้คอลลาเจนโครงสร้างโมเลกุลเล็ก ดูดซึมง่าย ผสมวิตามินซีและซิงค์ให้ผิวสว่างใสไกลสิว และผิวเรียบเนียน ฟ้ามั่นใจกล้าเผยผิวมีออร่า จะผ่านไปกี่ปี ผิวฟ้าก็ยังหยุดอยู่ที่เดิมค่ะ เรื่องผิวต้องยกให้วาลิต้าเอ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกเลย www.walitaa.com หรือโทร 0991944541 Line ID Walita A Official รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ
เป็นไงมั่งพี่เฟิร์น
ก็เป็นยังไงล่ะคะ ก็น่ารักฟุ้งฟิงมุงมิงไป
ตามสไตล์เข้าไป
นะใช่แล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องเขาดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีนะคะแน่นอนว่าน้องเขาจะต้องทำ5ออย่างที่หนูบอกเมื่อกี้นะคะรวมไปถึงดูแลตัวเองโดยการทานอาหารเสริมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ
โดยน้องก็ได้ทาน
ออาหารเสริมเป็น6 อนั่นเองอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นวาริซ่าเอของเรานั่นเองนะคะหรือคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ
ค่ะ
1,000 มิลลิกรัม 1 เม็ดเพียงพอต่อ 1 วันนั่นเองนะคะ หยุดเวลาผิวให้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
ก็เหมือนตามสโลแกนเขาเลย
ใช่แล้วนะคะสามารถสอบถามนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สั่งซื้อได้นะคะตามที่เราโชว์ให้เห็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็
Line Line
Line Official นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถโทรเข้าไปได้นะคะที่
อ่ะ ค่ะ
GN Cable TV นั่นเองนะคะ แล้วก็โทรไปที่ตัวแทนจัดจำหน่ายของเรานั่นเองตามเบอร์ที่ขึ้นให้
อืม ใช่แล้วค่ะ
ว่างๆ ถ้าเกิดผ่านไปเดี๋ยววันนี้แวะซื้อเลยก็แวะเลยนะคะ ที่ GN Cable TV รั้วสีแดงก็เข้าไปนะคะ จะเจอวาริซ่าเอนะคะ น้องๆเคาน์เตอร์หน้าตาสวยๆที่นั่งอยู่นั่นดื่มอ๋อไม่ใช่ค่ะดื่ม
ดื่มเลยครับพี่
ทานวาริซ่าเอกันทั้งนั้นเลยนะคะเลยสวยชนกันได้กันอย่างนั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
บอกน้องเลยน้องๆวาริซ่าเอหนึ่งกระปุก จัดไป
อ่ะ
นะคะเพื่อความสวย
เดี๋ยวนี้ตากล้องเราก็เขาก็นิยมทานแล้วนะ
ก็ดูบรุ้งมิงบรุ้งมิงขึ้นมานะตากล้องเราก็มีรับประทานวันละ 1 เม็ด
เอ อ ไม่ใช่แค่นั้นช่างจะช่าง
ช่าง
รวมไปถึงช่างเลยนะ
ใช่แล้วนะคะ ช่างเรานี่ค่ะมีการทานวาริซ่าเอ
เออ คือแบบว่าเขาจะต้องไปออกแดดเจอนู่นเจอนี่
ทั่วหน้ามาก ใช่แล้วนะคะ ก็อยากจะดูแลตัวเอง
เวลาติดตั้งสายเคเบิลเงี้ย
มีของดีกันใกล้ๆมืออย่างนี้เนี่ยก็ต้องจัดกันสักหน่อย
กินเหมือนกินกันแดดเลย
ใช่แล้วนะคะ
อ่ะ
ก็ฟื้นฟูสภาพผิว
ภายในก่อนแล้วค่อยมาภายนอก
นะคะใครๆก็อยากสวยอยากหล่อทั้งนั้นแหละ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มาถึงคำคมของพี่กันบ้างนะคะ
ค่ะ
เป็นคำคมจากธรรมะพระพุทธทาสภิกขุค่ะจาก Facebook นะคะ
ค่ะ
ธรรมะนะคะ
อืม
บุตรสัตดานะคะภิกขุนั่นเองนะคะ อย่ามัวเป็นห่วงว่าเขาจะตอบแทนไม่คุ้มกับความดีของท่าน
อ่ะ
เพราะความดีของเราย่อมยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะตอบแทนได้หลายเท่านะ
ค่ะ อืม โอ้โห
ใช่ก็ไม่ต้องห่วงก็พูดง่ายๆว่า
เข้าใจเลยกว้างเลยค่ะ
ทำบุญหรือทำอะไรให้ใครก็ตามแต่ไม่ต้องคิดว่าเขาจะตอบแทนกลับมา
ทำดีไม่ต้องหวังผลตอบแทน อืม
เพราะมันไม่มีทางที่จะตอบแทนกันได้ แต่ก็คือแน่นอนว่าเราทำดีอะไรไปอ่ะสิ่งดีๆย่อมเราได้รับกลับมาอยู่แล้วเพราะนั่นคือบุญนั่นเอง
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนและพี่ทีมงานนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะจากทางเทศบาลหัวหินแล้วก็หนังสือพิมพ์หัวหินสารที่ทำให้เรามีเรื่องมาเมาท์มอยฝอยกันตลอดเลย
ใช่แล้วค่ะ
และอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนได้ในรายการ
เมาส์มอยหัวหินค่ะ
เมาส์มอยหัวหินค่ะทางช่องไหนคะ
ช่อง 22 GTV ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเวลา6โมงเช้าถึง8โมงค่ะ5โมงถึง2ทุ่มแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ3ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะคะก็จะส่งพวกคุณเข้านอนกันทุกวิทุกวันตอนเช้าก็จะปลุกด้วยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมาปลุกดีกว่า
ถูกต้อง ปลุกบ้างปลุกบ้าง
มีแม่ตื่น8 โมง
พี่นะตื่นเปิดมาช่วงแต่งตัวจะไปทำงานก็เปิดดูอยู่
อ่ะ ดูอะไรกันเนี่ย
ดูตัวเอง
น่ากลัวเนาะ
กลัวตัวเองด้วย
รับไม่ได้อ่ะ
โอเคไม่แต่คุณผู้ชมก็ชอบฟังเรานะ
เขาชอบเขาจะมีถ้าทำได้นะปิดทีวีแล้วเปิดเสียงไว้
เปิดเสียงอย่างเดียว รำคาญนั่นเองนะคะโอเคค่ะ
ค่ะแล้วอย่าลืมนะคะเป็นมากกว่าการดูทีวี
เพราะคุณคือครอบครัวเดียวกับเราค่ะเจียนตึงเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เจียนตึงเคเบิลทีวี สวัสดีค่ะ
เม้าท์มอยหัวหิน